มาพี่น้องมาสวัสดีเด้อค่ะเด้อ <laughs> หมุนป้าหน่อไม้ <laughs> วันหยุดวันนี้นะคะมาบ่มาอาทิตย์หนึ่งยาวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยไปเก็บน้ำกันจ้าพี่พี่น้องมื้อนี้เอาถุงมือมาได้มื้อเนี่ย <laughs> มื้อนี้เอาถุงมาโอ้คือหักยากแท้ <laughs> โอ้เนาะคุณล่ะพี่น้องมันยาวเบิดแล้วจ้าดู อือพูดน่ะ นี่อือ ยาว สอนบ่พี่น้อง คุณ หักกัว บื้อนอนนี่พี่น้องหักโกะ อือพูนน่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง อือ เห็นบ่ เข้าในกอได้มือน่ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะหมุนกอปันบ้านเขาพี่น้องเอ้ยอือ พูดล่ะ อือมื้อนี้เอาถุงมามั่นใจจ้า พูดน่ะตาสอนพ่อพี่น้องโอ้ยไปเก็บใส่ถุงกลับบ้านจ้า ป้าดพี่น้องเบิ่งหมูได้พี่น้องยัดโจโก้ <laughs> เบิ่งอีกถุงหนึ่งป้าดพี่น้องมึงนะสอนบ่จ้า
รถยี่ห้อใดดู ยี่ห้อใดบ่รู้
เบิ่งดูเบิ่งดูเปียของยายศิริพรได้ได้สองถุงนิดหน่อยทั้งพี่พี่น้อง
กุญแจบ้านก็มีกุญแจรถก็มี
โอเคนะจ๊ะนะ
ผัวเขาก็สิด่า
ไปพี่น้องกลับบ้านแล้วสามสาวพี่น้อง นี่ละโอเคเนาะค่ะเนาะคลิปเจอกันคลิปหน้าเนาะพุ่นละเอ้ย
อัน อันนั้นนางเสียดาว
เออเออนางเสียดาวซะทั้งนั้นนะพี่น้องพี่น้อง
ว่าเสียดาวเด้อเสียเสียเบียร์ละมื้อนี่มาเมีย
บ่แม่นนางนั่นนางหมาดำไหม
เออเออไป
เสียดาวเสียดาวเสียดำ
เออโอเคพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ